แมวศุภลักษณ์เป็นหนึ่งในสายพันธุ์แมวที่มีความเก่าแก่และมีประวัติความเป็นมายาวนาน โดยมีต้นกำเนิดจากแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สันนิษฐานว่าแมวศุภลักษณ์มีถิ่นกำเนิดในประเทศไทย เดิมคือสยามและพม่า โดยแมวสายพันธุ์นี้ถือเป็นแมวที่มีความเป็นมงคลในอดีตทั้งนี้ แมวศุภลักษณ์ได้รับความนิยมอย่างมากทั้งในอดีตและในปัจจุบัน เพราะมีลักษณะที่สวยงามและนิสัยที่น่ารัก ประวัติความเป็นมา แมวศุภลักษณ์ถูกพบในประเทศไทยมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา เรียกอีกชื่อว่า แมวสีนิล เพราะสีขนที่เข้มเหมือนนิล และในหนังสือตำราแมวไทย ได้กล่าวถึงแมวที่มีสีเข้มและขนมันวาว ซึ่งอาจเป็นบรรพบุรุษของแมวศุภลักษณ์ แมวสายพันธุ์นี้ถูกนำเข้าประเทศสหรัฐอเมริกาในปี 1930 โดยโจเซฟ ซี ทอมสัน เขาได้รับแมวตัวหนึ่งชื่อ แมวหว่องเหมียวจากพม่า แมวตัวนี้มีลักษณะขนสีน้ำตาลเข้มมันวาว จึงเริ่มโครงการผสมพันธุ์กับแมววิเชียรมาศเพื่อพัฒนาสายพันธุ์ แมวศุภลักษณ์มีขนาดตัวกลางถึงใหญ่ โครงสร้างกระดูกแข็งแรง และกล้ามเนื้อแน่นขนสั้นและมันวาวคล้ายกำมะหยี่ โดยสีขนมีตั้งแต่สีน้ำตาลเข้ม ไปจนถึงสีอ่อนกว่าเช่น สีแชมเปญ สีน้ำตาลเข้มจะเป็นที่นิยมมากที่สุด ตาของแมวศุภลักษณ์มักมีสีเหลืองอำพันหรือน้ำตาลทอง ให้ความรู้สึกอบอุ่นและลึกซึ้ง นิสัยและพฤติกรรม แมวศุภลักษณ์เป็นแมวที่มีความฉลาดขี้เล่นและเป็นมิตร พวกมันชอบการปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์ และสามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้ดี มีนิสัยที่อยากรู้อยากเห็น และชอบสำรวจสิ่งต่างๆภายในบ้าน บางตัวสามารถฝึกให้ทำตามคำสั่งง่ายๆได้ และยังเข้ากับเด็กและสัตว์เลี้ยงตัวอื่นได้ดีอีกด้วย แมวศุภลักษณ์มีลักษณะที่ติดเจ้าของมาก พวกมันชอบนั่งบนตัก หรือนอนใกล้ๆกับคนที่มันรัก จึงเป็นที่รักของคนที่ชอบแมวที่มีนิสัยใกล้ชิด และรักการเข้าสังคม พวกมันยังมีเสียงร้องที่เบาและไพเราะ จึงไม่ค่อยส่งเสียงดังเท่ากับแมววิเชียรมาศ การพัฒนาสายพันธุ์ แมวศุภลักษณ์ได้รับการพัฒนาสายพันธุ์อย่างต่อเนื่องในสหรัฐอเมริกาในช่วงทศวรรษ 1930 และได้รับการยอมรับเป็นสายพันธุ์ที่แท้จริงจากสมาคมแมวต่างๆ แมวศุภลักษณ์ในปัจจุบันมีรูปร่างที่แข็งแรง และมีสีขนที่หลากหลายกว่าในอดีต เนื่องจากมีการพัฒนาสายพันธุ์ใหม่ๆ ที่ให้แมวมีสีอ่อนลง เช่น สีแชมเปญ สีแพลตินัม และสีฟ้าหม่น ปัญหาสุขภาพ แมวศุภลักษณ์โดยทั่วไปเป็นแมวที่มีสุขภาพแข็งแรง แต่มีแนวโน้มที่จะเกิดปัญหาสุขภาพบางประการที่เกี่ยวข้องกับพันธุกรรม เช่น ปัญหาเกี่ยวกับระบบประสาท ที่ทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแรง หรือปัญหาเกี่ยวกับตาเช่น โรคต้อกระจก การตรวจสุขภาพประจำปี และการพบสัตวแพทย์เป็นสิ่งสำคัญสำหรับการดูแลให้แมวมีสุขภาพที่ดี ความนิยมและการยอมรับ แมวศุภลักษณ์เป็นที่นิยมอย่างแพร่หลายในหลายประเทศทั่วโลก โดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกาและยุโรป เนื่องจากลักษณะที่งดงาม และนิสัยที่เป็นมิตร ทำให้แมวศุภลักษณ์ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ ยังได้รับรางวัลในการประกวดแมวระดับโลกหลายครั้ง การยอมรับของแมวศุภลักษณ์ในสมาคมแมวระดับโลกต่างๆ ช่วยยืนยันถึงความนิยมและความสำคัญของสายพันธุ์นี้
อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เหมียวอยากเล่ากันด้วยนะ